ทำคลิปแต่ละคลิปเนี่ยมันก็ต้องลงทุนใช่ไหม เพราะนั้นเขาเรียกว่าไอเดียนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าล้อ ที่มีชื่อแบรนด์ดังนะครับระหว่าง ล้อที่กำลัง มาใหม่ กำลังสร้างกระแสให้ตัวเอง อันไหนมันจะแข็งแรงกว่ากันนะครับ แต่เท่าที่ดูไปแล้วเนี่ยตัวนี้น่าจะเหนียวถึก เพราะว่าชื่อมันดังเดี๋ยวเราจะมา บอกชื่ออีกทีนึงครับว่ามันเป็นยี่ห้อไหน เดี๋ยวผมจะทุ่มลงไปใส่หินก้อนนี้นะครับ ระหว่างหิน กับอลูมิเนียม ใครจะอยู่หรือใครจะไป จะใช้ความแรงเต็มที่ ดูก่อนว่ามีรถมาไหมเดี๋ยวกระเด็นใส่เขา ครับ เป็นไงมึงยังไม่สะใจ ขออีกทีนึง มีไหมมีไหม มีดุ้งมีแตกไหม เดี๋ยวพี่น้องบอกว่าเบาไป เบาไปใช่ไหมเบาไปใช่ไหม ฮะ ทางซ้ายบอกว่าไงไม่ได้ยิน ก็หินกับอลูมิเนียมใครจะเก่งกว่ากัน ทางขวาบอกว่าไงได้ยินไม่ชัด เอาครับ เฟี้ยงโคตรแรงเลย มาดูกันว่า ยี่ห้อยาชิโยดะนี่อะ ทดสอบกันแบบเห็นๆนะฮะ ไม่จกตานี่หินบินเลย นะแต่หินนี่มันค่อนข้างจะแข็งนะครับ ก็ความแรงที่ทุ่มลงไปเนี่ยก็ประมาณว่า เหมือนกับว่าล้อมันยังมียางอยู่ไงใช่ไหม เหมือนมันมียาง support อยู่เราก็ ใช้น้ำหนักก็เยอะกันนะครับ แต่ถ้าดุ้งโดนขนาดนี้มันต้องมีอาการ เบี้ยวหรือว่าคด หรือว่า เขาเรียกภาษาอะไรอ่ะ ผิดรูปอ่ะ โอ้โหสมคำล่ำลือจริงครับยาชิโยดะ อ่ะเดี๋ยวผมจะ พิสูจน์อีกอย่างหนึ่งนะทีนี้จะใช้ค้อนเหล็กทุบ ดูซิว่าก้านมันจะแข็งไหม นะครับ ถามกันมาจริง เดี๋ยวทดสอบให้เลย มา ตัวเดิมนะครับ เราอยากรู้ว่าก้านตรงนี้มันแข็งไหม ถ้าโดนซัดเข้าไปแรงๆมันจะมีอาการผิดรูปหรือเปล่านะครับ อันนี้ค้อน เขาเรียกอะไร2 LB อะไรผมก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวผมจะทุบดู ว่ามันทนไหม เอาแรงๆนะฮะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เอา ทุบก้านไว้เท่าไหร่เราจะทุบขอบดูนะครับจะลองขอบดูว่ามันจะ นี่ไหม นี่อ้าวทุบขอบงี้เลยดูมันจะผิดรูปเยอะไหม เอานี่เลยเอาตรงกลางเลย นะฮะเสียงจะดังหน่อยอึดหูนะ เป็นไงเป็นไง เอ้ยมันแข็งเว้ย อ่ะถ้าสมมติว่ามัน ตกแรงๆตรงนี้ล่ะ เห็นค้อนไหมครับ ตรงนี้มีบุ๋มนิดเดียวนะครับแต่ตรงขอบนี่ มีแค่ร่องรอยนะครับแต่ก็ยังอยู่ทรงเดิมอยู่ โอเคครับ ยี่ห้อยาชิโยดะ ของเขาดีจริงแข็งด้วยนะฮะ ว่ากันไปต้องทดสอบ ก็ถามกันมาเหลือเกิน ว่าล้อดีไหมหรือว่าไม่ดียังไง จัดให้เห็นแล้วครับขอบคุณมากครับ ถ้าไม่บ้าก็ทำไม่ได้ฮะ <laughs>